โรงเรียนวัดประชาวาส โรงเรียนวัดประชาวาสก่อตั้งมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ปี สังกัดสำนักงานพื้นที่ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร เขตบริการหมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนห้อม ก่อตั้งอยู่บนพื้นที่วัด เจ็ดไร่ สองงาน ยี่สิบ ตารางวา โรงเรียนวัดประชาวาส เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสุวณี ทัพศรีลักษณ์ บุคลากรในโรงเรียนวัดประชาวาสมีทั้งหมด เจ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน การศึกษาเพื่อสร้างพื้นฐานแก่นักเรียน ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง บนพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพเป็นพลเมืองดี การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และผลสำเร็จในการดำเนินงาน การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการประชุมวางแผนมอบหมายให้ครูประจำชั้น จัดกระบวนการเรียนรู้ตามสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมเสริม เช่น การอ่านและเขียนคำพื้นฐานแต่ละชั้น การสอนซ่อมเสริม การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ได้ฝึกปฏิบัติ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เช่น ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ การดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว จัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายและมาตรฐาน ตัวชี้วัดโครงการสถานศึกษาสีขาว อย่างต่อเนื่อง โครงการคัดแยกขยะในสถานศึกษา ให้นักเรียนมีส่วนร่วมการรักษาสิ่งแวดล้อม ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ นโยบาย อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อการเรียนรู้ ได้ติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ได้ใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการ ให้ครูได้มีการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมในการเรียนรู้ ใช้เทคโนโลยีเพื่อกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดประชาวาสได้จัดตั้งโครงการอาหารกลางวันระดับโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพอาหาร ทำให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์สมวัย การดำเนินการตามโครงการหลักตามมติคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี การส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เน้นให้นักเรียนมีทักษะอาชีพพื้นฐาน จัดอบรมด้านวิชาชีพแก่นักเรียน เช่น การเพาะเห็ด การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดทำเครื่องมือในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ตามสาระการเรียนรู้และกิจกรรมเสริม เช่น การอ่านคำพื้นฐานของแต่ละชั้น การเขียนตามคำบอก จัดกิจกรรมประสบการณ์เพื่อพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการบูรณาการสอนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้สอดคล้องกับหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนดที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาทักษะความสามารถเด็กหัวปานกลางลงมา ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้ได้รับพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ การสอนซ่อมเสริมส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ ระบบประกันคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดมาตรฐาน จัดทำแผนพัฒนา ประเมิน ตรวจสอบ ติดตามผล โครงการชมรมวิชาการ สนับสนุนให้ครูเข้าร่วมชมรมวิชาการที่เกี่ยวข้อง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาวิชาชีพ การดำเนินการตามโครงการรอง ตามมติคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการยกระดับทักษะความสามารถภาษาอังกฤษ โรงเรียนวัดประชาวาสได้จัดกิจกรรมในการพัฒนาเพื่อยกระดับทักษะความสามารถภาษาอังกฤษของนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยี ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ผลการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา กลุ่มบริหารวิชาการ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตร จัดทำเอกสารประกอบการสอน ใช้สื่อและนวัตกรรม กลุ่มบริหารงบประมาณ มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน คำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบงานด้านการเงินและพัสดุ ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ กลุ่มบริหารงานบุคคล จัดประชุม มอบหมายคำสั่งด้านบุคลากร ส่งเสริมสนับสนุนให้ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน กลุ่มบริหารทั่วไป ประชุมวางแผนการดำเนินงาน มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประสานงานให้มีการปฏิบัติงานไปด้วยความเรียบร้อย และมีการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร